PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับ ทีมที่โดนคาริมเบนเซม่ายิงประตูใส่มากที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับดาวยิงชาวฝรั่งเศสของทีมราชันชุดขาว ถือเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่มีฝีเท้าที่ดี แต่อาจจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากเท่าที่ควรจะเป็น ซึ่งสถิติการพังประตูของเบนเซม่ากับเรอัล มาดริดถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆ หลังตัวเบนเซม่าติดอันดับที่ ห้า ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของเรอัล มาดริด และนอกจากนี้ยังติดอันดับที่ สี่ ร่วมกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยซัดไปแล้ว หกสิบสี่ ประตู จากการลงเล่น หนึ่งร้อยสิบเก้า นัด และสำหรับในคลิปนี้จะพามาเจาะลึกกับ ห้า อันดับทีมที่คาริมเบนเซม่ายิงประตูใส่มากที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อันดับที่ ห้า อาโปเอลนิโคเซีย สี่ ประตู สี่ ประตูที่คาริมเบนเซม่ายิงใส่อาโปเอลนิโคเซียได้นั้น มาจากการพบกันทั้งหมด สอง นัดใน UCL ซึ่งเบนเซม่าก็ซัดประตูได้ทั้ง สอง นัด และสำหรับประตูล่าสุดที่ยิงใส่ทีมดังจากไซปรัส เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเกมที่เบนเซม่าซัดไป สอง ประตู พาเรอัล มาดริดถล่มอาโปเอลนิโคเซีย หก ประตูต่อศูนย์ อันดับที่ สี่ บาเยิร์นมิวนิก สี่ ประตู สำหรับทีมเสือใต้จากเยอรมัน คือทีมที่โคจรมาพบกับเบนเซม่ามากที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้ โดยพบกันทั้งหมด สิบ นัด และโดนเบนเซม่าซัดไปทั้งหมด สี่ ประตูด้วยกัน โดยเบนเซม่าซัดประตูแรกใส่บาเยิร์นมิวนิกในสมัยที่ค้าแข่งกับลียงเมื่อปี สองพันแปด ส่วนอีก สาม ประตูเกิดขึ้นในตอนที่ค้าแข่งกับเรอัล มาดริด โดยประตูล่าสุดของเบนเซม่าเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นเกมที่เรอัล มาดริดเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก สอง ประตูต่อสอง ซึ่งเบนเซม่าก็ซัดไปได้ สอง ประตูในเกมนัดนั้น อันดับที่ สาม ลิเวอร์พูล สี่ ประตู ตลอด สาม นัดที่เบนเซม่าโคจรมาพบกับลิเวอร์พูลนั้น เขายิงประตูใส่ทีมหงแดงได้ทุกนัดที่พบกัน โดยเบนเซม่าซัดประตูแรกใส่ทีมหงแดงตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน ในเกมที่เบนเซม่าเหมาคนเดียว สอง ประตู พาเรอัล มาดริดบุกชนะลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อศูนย์ และสำหรับประตูล่าสุดเกิดขึ้นในเกมนัดชิงเมื่อปี สองพันสิบแปด ในเกมที่เรอัล มาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบสาม ด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อหนึ่ง อันดับที่ สอง อาแจก สี่ ประตู สำหรับยักษ์ใหญ่จากลีกฮอลแลนด์โดนคาริมเบนเซม่าซัดไปทั้งหมด สี่ ประตู จากการพบกันทั้งหมด เจ็ด นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยประตูแรกของเบนเซม่าเกิดขึ้นในเกมที่เรอัลมาดริดชนะอาแจก สี่ ประตูต่อศูนย์เมื่อปี สองพันสิบ และสำหรับประตูล่าสุดของเบนเซม่าเกิดขึ้นในเกมที่เรอัลมาดริดชนะอาแจก สอง ประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา อันดับที่หนึ่ง กาลาตาซาราย ห้า ประตู สำหรับทีมดังจากลีกตุรกี พบเจอกับเบนเซม่าทั้งหมด ห้า นัดใน UCL โดยประตูแรกของเบนเซม่าเกิดขึ้นตั้งแต่นัดแรกที่พบกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ในเกมที่เรอัลมาดริดชนะกาลาตาซาราย สาม ประตูต่อศูนย์ และสำหรับประตูล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยเบนเซม่าซัดไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์พาเรอัลมาดริดถล่มกาลาตาซาราย หก ประตูต่อศูนย์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ